เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเป็นประธานในงาน บูชาครูผู้เป็นที่รักและยินดี หนึ่งร้อย ปีคุณครูระตีวิเศษสุรการ ซึ่งคณะศิษย์คุณครูระตีวิเศษสุรการ และชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาล คุณครูระตีวิเศษสุรการ คุณครูระตีวิเศษสุรการเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดแนวคิดและแบบแผนปฏิบัติว่าด้วยการบรรเลงเครื่องสายไทย โดยเฉพาะจะเข้จากบุรพาจารย์ผู้มีชื่อเสียง ด้านการบรรเลงเครื่องสายไทย แห่งราชสำนักพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหลายท่าน ระหว่างรับราชการที่กรมประชาสัมพันธ์ได้สร้างสรรค์ผลงานการบรรเลงไว้มากมาย ทั้งการบรรเลงตามแบบแผนดั้งเดิม การผสมวงรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าสังคีตสัมพันธ์ รวมถึงการบรรเลงเดี่ยวจะเข้ร่วมกับวงดนตรีเครื่องลมไม้ตะวันตกและเป็นผู้ริเริ่มนำเครื่องดนตรีไทยบรรเลงร่วมกับวงดนตรีสากล โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ และรองชนะเลิศการประกวดเดี่ยวจะเข้ระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่คณะกรรมการจัดงาน ผู้บริหารและผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงอาทิโหมโรงมะลิเลื้อยและบูชาครู โดยวงมโหรีอาจารย์นิสิตปัจจุบันและนิสิตเก่า ชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬา เพลงวิลันดาโอดเถา ออกเดี่ยวสารถีสามชั้น โดยวงมโหรีรวมศิษย์คุณครูรตีวิเศษสุรการ และจะเข้หมู่รวมศิษย์คุณครูรตีวิเศษสุรการ เพลงแสนสุดสวาทเถา โดยวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวม นิสิตเก่า คณะครุศาสตร์จุฬาซึ่งรายได้จากการจัดงานหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำสมทบทุนในนามคุณครูรตีวิเศษสุรการ เพื่อจัดกิจกรรมเรียนรู้ทางด้านดนตรีของชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย